มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในวงการเมืองมันจะย้อนกลับไปเป็นวัฏจักรเดิม
ครับ
นะครับก็เราเข้ามาในทิศทางของประชาธิปไตยถ้าอยากจะให้นายกรัฐมนตรีจบก็มีเรื่องของกรอิสระ
อืม ครับ
และก็รัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้อยู่แล้วเนี่ยถ้าไปต่อไม่ไหวเดี๋ยวรอวันที่1กรกฎาคมนี้ครับจะเอากันยังไงอะครับ
อืม อืม ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ธนพรครับ
สวัสดีครับพี่ณรงค์ครับสวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีวันฝนพรำครับผม
ครับ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับวันฝนพรำแต่
ครับ
ครับ
อุณหภูมิการเมืองมันร้อนขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับเพราะเมื่อคืนผมไป
อืม
เดินสังเกตการดูนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องที่เคยเป็นพี่น้องพันธมิตรประชาชน
ครับ
อืม
เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็พี่น้องม็อบกปปส.นะครับ
ครับ
ครับ
เรียกได้ว่า 99.99%
อืม
นะฮะส่วนคนรุ่นใหม่นี่ต้องบอกว่าไม่มีเลยนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจมันไม่ใช่แค่จำนวนผู้ชุมนุมเมื่อวานนะครับสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่ายอดวิวนะครับทางการไลฟ์สดต่างๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามากมาย
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งก็สัมพันธ์กับตัวเลขนิด้าโพลวันนี้ที่คะแนนลุงตู่แล้วก็คะแนนคุณอนุทินนี่ต้องบอกว่ากระโดดขึ้นผิดหูผิดตา
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็เป็นไปตามสภาพแวดล้อมนะครับยิ่งตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับเพื่อนบ้านบริเวณชายแดน
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็น action ของนายกนายน้อยเรื่องของคลิปลับเนี่ย
ครับ
พูดกันตามตรงนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยจำนวนมากแหละนะครับไม่ happy แน่ๆนะครับ
ครับ
อืม
เพราะถ้า happy นะครับก็คงจะไม่มีการชุมนุมเมื่อวาน
โอ้แล้วคะแนนนิยมของนายกไม่ตกฮวบฮาบอย่างนี้นะครับอาจารย์ฮะ
อืม ล่วงไปเลยอาจารย์
ครับก็มันเป็นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคะแนนลุงตู่เนี่ยนะครับจากเดิม ไม่มีเลยนะครับอยู่ดีๆก็โดดพรวดขึ้นมาถึง
ครับ
12%
คิดถึงขึ้นมาทันที
ครับ
นะครับ
เลยฮะ
ฮะคะแนนคุณอนุทินซึ่งก่อนหน้าจะออกจากครม.ก็ลงพื้นที่ชายแดนนะครับไปฟิตซ้อมชาวบ้านในการหลบเข้าบังเกอร์ดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านคะแนนก็ขึ้นเช่นเดียวกัน
อืม
ครับ
อืม
นะครับคราวนี้ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า หลายคน ก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วพอมีผู้ชุมนุมแบบนี้แล้วเนี่ยจุดสิ้นสุดมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่าผมไปสังเกตการการชุมนุมแล้วก็อยู่จนเลิก
อืม
นะครับผมเรียนว่าผมไม่สบายใจ
นะฮะ
แล้วผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สังคมไทยเราไม่ควรจะยอมรับในท่าทีแบบนี้
ครับ
ประเด็นไหนล่ะครับอาจารย์ฮะ
นะครับท่าที แบบนี้ก็คือท่าทีการ การเรียกร้องรถถัง
อื
นะครับ
มครับ
คือผมเรียนตามตรงนะครับว่าจะเกลียดจะชอบนายกนายน้อยเนี่ยนะครับเรามีกระบวนการ
ครับ ครับ
ทางระบบการเมืองของเรารองรับหมดอยู่แล้ว
อืม
นะครับเช่นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเดี๋ยววันที่3กรกฎาคมก็จะหารือกับพรรคสีส้มใน
ครับ
ครับ
การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ่าครับ
นะครับสวเองเนี่ยนะครับก็ยื่นขออภิปรายโดยไม่มีการลงมติ
อืม
นะครับและที่สำคัญอีกอันนึงคือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับก็พร้อมจะแทงกันตลอดเวลาเพราะเสียงปริ่มน้
ครับ
ครับ
ำและยิ่งไปกว่านั้นนะครับพรรคฝ่ายค้านตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เกมดูดก็ไม่แพ้เกมของนายใหญ่เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่แม้ว่าเราจะไม่ชอบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่เรียกร้องให้นายกนายน้อยลาออก
ครับ
ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันมีทางเดินของมัน
อือฮึ
อืม
นะครับแต่ถ้าเรานะครับไปเอากระบวนการอื่นที่ไม่ใช่กระบวนการประชาธิปไตยมาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตตั้งข้อสังเกตแล้วก็เรียนเสนอแนะพรรคสีส้มด้วย
อืม ครับ
นะครับการที่พรรคสีส้มเนี่ยนะครับจะแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับแกนนำเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สอดคล้องกับผม
ครับ
ครับ
นะครับในเรื่องข้อเรียกร้องเรื่องของการรัฐประหารแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมก็ต้องขอท้วงก็คือว่า เรื่องของผู้ชุมนุมที่พรรคสีส้มไปบอกว่าขอให้ถอนตัวเถอะ
ครับ
นะครับผมคิดว่าอันนี้มันเป็นสิทธิแล้วมันก็เป็นเสรีภาพ
อะฮะ
ที่คน นะครับที่เขาจะเชื่อกัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแทนที่สีส้มจะพูดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็พูดในท่วงทำนองเดียวกับผมเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็ถือว่าช่วยกันส่งเสียงในการที่จะระงับยับยั้งไม่ให้เกม นอกระบบกลับเข้ามาใหม่อันนี้ผมคิดว่าเป็นบทบาทที่เหมาะสมแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
ครับบรรยากาศของม็อบอะครับอาจารย์ฮะ
คราวนี้ ครับ ครับเรียนเชิญเลยครับพี่ณรงค์ครับ
ครับ บรรยากาศของม็อบเมื่อวานเนี่ยฮะอาจารย์ฮะหลายคนก็อยากจะถามอาจารย์ต่อว่าเดี๋ยวอนาคตภายภาคหน้าถ้านายกรัฐมนตรีไม่ลาออกหรือว่าหลังวันที่1กรกฎาคมศาล
ครับ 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 ครับ
จะพิจารณาถ้าเป็นมุมบวกกับนายกแพทองธารขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะยกระดับการชุมนุมมันจะจบลงยังไงฮะหรือว่ามันจุดติดแล้วมันจะมีการชุมนุมเหมือนกับที่เราเคยเจอว่าอยู่กัน2เดือน3เดือนยึดทำเนียบมันจะมีอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกไหมล่ะครับ
ครับผม ครับ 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 ครับคือการจุดติดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือมันมีเชื้อจะไปต่อยังไง
ครับ
อืม
นะครับซึ่งถ้าเราดูจากทิศทางของแกนนำเมื่อวานเนี่ยนะครับแน่นอนครับโมเดลที่ต้องการก็คือโมเดลปี 49 กับโมเดลปี
ครับ
ครับ
57 เรียนกันตรงๆก็คือทำสร้างเงื่อนไขให้เกิดการรัฐประหาร
ครับ
อืม
นะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องบอกกับนายกนายน้อยแล้วก็พวกพรรคเพื่อไทยนะครับ การที่จะไปชี้หน้าด่าอีกฝั่งหนึ่งว่ากวักมือเรียกรถถังอยู่ข้างเดียวเนี่ยผมว่าก็ไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
นะครับประเด็นก็คือว่าวันนี้นายกนายน้อยเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องแสดงสปิริตของ accountability หรือความรับผิดชอบในฐานะผู้นำด้วย
ครับ
พูดตรงๆว่าวันนี้เนี่ยมีพี่น้องจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ happy กับเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับขณะเดียวกันถ้านายกนายน้อยมั่นใจว่าสิ่งที่ทำถูกต้องเนี่ยก็สามารถจะลาออกได้แล้วก็ให้สภานะครับให้ความไว้วางใจโหวตกลับเข้ามาเป็นใหม่ก็ได้
ครับ
หรือนะครับจะยุบสภาเพื่อให้ชาวบ้านตัดสินก็ได้มันเป็นความสง่างาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะเห็นวัตถุประสงค์ของแกนนำม็อบเนี่ยนะครับแต่ผมก็ต้องติติงไปยังพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
อืม
นะครับว่าการเกาะเก้าอี้อยู่ในอำนาจต่อไปท่านก็เป็น หนึ่งในกระบวนการที่ทำให้เกิดเงื่อนไขในการรัฐประหารเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเรียนว่าการยกระดับการชุมนุมไปถึงจุดนั้นเนี่ยครับ เมื่อวานเนี่ยผมไปสังเกตการแล้วผมอยากจะเรียนกับคุณอาทิตย์แล้วก็พี่ณรงค์ตามตรงว่า องค์ประกอบม็อบที่มีเส้นและสามารถจะล้มรัฐบาลได้ต้องมีองค์ประกอบอยู่4อย่าง
ครับ
นะครับหนึ่งแกนนำต้องมีประสบการณ์นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องความเก๋าเนี่ยแกนนำม็อบเมื่อวานผ่านแน่นอน
ครับ
ครับ
2ประเด็นจุดติดอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ขาดไป2อย่างที่ผมสังเกตคือว่า ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่มี
อืม
นะครับคือการชุมนุมจะไล่รัฐบาลได้เนี่ยนะครับจนทหารต้องออกมายึดอำนาจเนี่ยมันต้องชุมนุมเป็นระยะเวลายาวนาน
ครับ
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 ต้องมีการใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับต้องไปดาวกระจายปิดตรงนั้นตรงนี้ทำให้รัฐบาลอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถทำหน้าที่ได้
อืม อืม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมเรียนตามตรงว่าผมยังไม่เห็นว่าจะมีท่อน้ำเลี้ยงอะไรถึง
ยังไม่มี อืม
2,000 ล้าน
ครับ
อะฮะ
นะครับเพราะว่าระดมเงินได้20กว่าล้านเนี่ยพูดตรงๆนะครับมันแค่ 1% นะครับ
อืม
<chuckles>
ถ้าคิดจะล้มรัฐบาลด้วยการยกระดับม็อบ
ครับ
ครับ
อะฮะ
ประเด็นที่2เนี่ยนะครับผมไม่เห็นพรรคการเมืองนะครับเข้ามาหนุนม็อบนี้อย่างเปิดเผยและไม่เปิดเผย
อืม
นะครับเมื่อวานผมไปเดินรอบอนุสาวรีย์ชัยพื้นที่ชุมนุมเนี่ย 3 รอบ
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมก็สังเกตดูนะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่าพี่น้องที่มาชุมนุมนี่ก็มาด้วยจิตใจบริสุทธิ์
ครับ
นะครับไม่ได้มีการจัดตั้งกันมาจากพรรคการเมืองสีไหนก็ตาม
อืม ครับ
อืม
นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าหนึ่งพรรคไม่เอาเกมนี้ด้วยแน่ๆก็คือพรรคสีส้ม
ครับ
นะครับส่วนพรรคสีน้ำเงินก็คงไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเล่นบทฝ่ายค้านมีสวเป็นพวก
อือฮึ
มีองค์กรอิสระ เป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งนะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาเล่นเกมมวลชนแบบนี้
ครับ ครับ
อืม
นะครับดังนั้น2องค์ประกอบหลังเนี่ยผมยังไม่เห็น
อือฮึๆ
นะครับในแง่ของการชุมนุมเพราะนั้นก็ฟันธงไว้ก่อนครับว่า
อืม
การจุดติดก็เป็นเหมือนกับการไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินที่เราชื่นชอบแล้ว
อะฮะ
ครับ
อาจจะ
ไปแล้วก็กลับอย่างงี้เหรอครับ
ห่างหน้าหายตากันมานานนะครับพอมา
เหมือนมารียูเนียนเนี่ยอาจารย์
reunion มารวมวงกันใหม่ FC เก่าๆก็มาชมคอนเสิร์ตกัน
อื
นะครับ
อาๆๆๆ
ม
คือ
แต่ถ้าหมายความว่าศิลปินกลุ่มนั้นนะครับจะไป เล่นดนตรีนะครับจะไปออกอัลบั้มนะครับไปออกซิงเกิลใหม่ๆมาให้โหลดฟังกันเนี่ยผมคิดว่าผมยังมองไม่เห็น
อื
นะครับ
อืมๆๆ
ม
ว่ามันจะยกระดับไปถึงจุดนั้นได้นะครับ
อืม
คือก่อนหน้านี้ครับอาจารย์ฮะในการชุมนุมรอบที่แล้วเนี่ยแล้วก็ปักหลักพักค้างกันนานพอสมควรเนี่ยแกนนำหลายท่านเคยออกมาให้ทัศนะบอกว่าคงไม่มีอีกแล้วในการลงถนนแล้วก็ปักหลักพักค้างกันเป็นเวลานานๆเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเดินขึ้นศาลกันยังไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้ฮะ
ครับ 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 ครับ
เขาจะลงไปในโลกของโซเชียลหรือว่าโลกออนไลน์กันอันนี้เขาบอกว่ามันมีพลังมากกว่าครับอาจารย์
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ครับ ครับ ครับผมคิดว่าผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้
ครับ
นะครับคือสุดท้ายเนี่ยนะครับแกนนำเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายจะต้องผจญชะตากรรมซึ่งหลายท่านก็อายุอานามก็ไม่ใช่น้อย
ครับ
อืม
นะครับถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขระเบียบราชทัณฑ์เรื่องพักโทษเรื่องติดคุกที่บ้านอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะสรุปบทเรียนอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยไม่เชื่อวิธีคิดแบบนี้
อือฮึ
อืม
นะครับเพราะคนเราเนี่ยนะครับมันฝืนธรรมชาติไม่ไหวหรอก
ครับ
นะครับแล้วผมเรียนตรงๆว่า ผมคิดว่าผมเห็นเรื่องแบบนี้มานานมากพอ
อือฮึ
แล้วก็มีประสบการณ์ในการเห็นอะไรประหลาดๆลึกๆลับๆมาเยอะ
อืม ครับ
นะครับผมเรียนว่าถ้าม็อบที่มีท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยนะครับเมื่อวานกระบวนการในการบริหารจัดการเนี่ยจะดีกว่านี้
ครับ
อ
อ๋
นะครับแต่
ื ม
อ
เมื่อวานก็ต้องชื่นชมนะครับว่าผู้ชุมนุมก็เป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็ ต้องบอกว่ารังเกียจพฤติกรรมของนายกนายน้อยจริงๆผมถึงได้บอกไงครับว่า
อืม
ครับ
พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับ แทนที่จะไปด้อยค่าเขาเนี่ยนะครับก็ต้องตระหนักเสมอว่าเฮ้ยคุณแสดงสปิริตจะดีกว่าไหม
อืม
นะครับเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่านะครับเจตนาของแกนนำคืออะไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยจะแสดงสปิริตก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราก็สามารถที่จะชื่นชมพรรคเพื่อไทยได้
อืม ครับ
นะครับว่าใช้กระบวนการประชาธิปไตยในการหาทางออกและหาคำตอบกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น
อือฮึ
แล้วผมเรียนกับคุณอาทิตย์
อืม
กับคุณณรงค์ว่ามันไม่ใช่เรื่องของวิกฤตห้ามเปลี่ยนผู้นำเลยครับ
ครับ
อืม
สงครามโลกครั้งที่2นะครับประเทศอังกฤษก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจากเนวินเชมเบอร์แลนด์มาเป็นวินสตันเชอร์ชิลมาแล้ว
ครับ
แล้วสุดท้ายวินสตันเชอร์ชิลก็นำอังกฤษชนะสงครามโลกชนะฮิต
อาๆๆๆ
อืม
เลอร์ด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยผมต้องเรียนว่า บอกไปยังนายกนายน้อยครับเลิกเกาะเก้าอี้ที
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องเรียนตรงๆนะครับว่าความรู้สึก ผ่านนิด้าโพลเนี่ยนะครับถ้าใครเห็นรายละเอียดแบบที่ผมเห็นนะ
ครับ
แม้กระทั่งภาค อีสานซึ่งเป็นฐานที่มั่น
ครับ
FC พรรคเพื่อไทยหนาแน่นเนี่ย คะแนนนิยมนายกนายน้อยยังหลุดลุ่ยเลย
อื
อืม
ม
นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดว่าศรัทธาที่ประชาชนมีต่อท่านในเรื่องความมั่นใจในความเป็นผู้นำเนี่ยมันหมดไปแล้ว
ครับ
โอ้อาจารย์ฮะ
นะครับถ้าท่านยังจะเดินบนถนนเส้นนี้ต่อ
ครับ
ท่านก็มีสิทธิ์นะครับแต่ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับ
อืม
เอาเร่งกู้ศรัทธาด้วยการทำงานและให้มีผลงานในเร็ววันจากครม.
ครับ ครับ ครับ
อิงสองเพื่อให้ภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นกลับคืนมาไอ้ตรงนี้ไม่ได้แล้วออกรูปแบบนี้ไม่ได้แล้วเหรอครับ
ครับ ครับ ครับคือ สภาพวันนี้เสียงรัฐบาลเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะผลักดันอะไรก็คงไม่ได้สักเรื่องแหละครับพี่ณรงค์
ครับ
อืม
หนึ่งนะครับ งบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจบก็จะจบแบบเดียวกับงบน้ำหรือเปล่าที่ มีข่าวคราวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจนปปช.ต้องไปตั้งกรรมการไต่สวน
ครับ
อืม
แล้วนายกรัฐมนตรีต้องสั่งยุติการดำเนินโครงการ
ครับ
ครับ
นะครับประเด็นที่สองเรื่องเงินก้อนใหม่ๆที่พรบ คาสิโนรัฐบาลก็รู้แล้วนะครับถ้าดันต่อไปก็แพ้น็อกกันกลางสภาแน่
ครับ
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่าเงินหมื่นก็
<chuckles> ไม่น่าจะได้นะครับ
คงหมดปัญญาจะแจก
<chuckles>
อาใช่ครับคง
นะฮะเพราะนั้นมันไม่เห็นเงื่อนไขในเชิงผลงานอะไรเลย
อ
นะครั
ืม
อืม
บผมถึงได้บอกว่าจริงๆแล้ววันนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดเนี่ยนายกนายน้อยเนี่ยนะครับ ยุบสภาหรือลาออกแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนหรือพรรคการเมืองเขาเลือกคนใหม่ด้วยวิถีทางแบบนี้ดีกว่าคราวนี้
ตัดสินใจกันใหม่
อืม
อย่างไรก็ตามหลายคนก็จะไปฝากความหวังกับองค์กรอิสระในวันที่
หนึ่ง
หนึ่ง
1 กรกฎาคมใช่ไหมครับ
ครับ
อะฮะ
คือผมเรียนตามตรงนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกระบวนการในการปรับครม.เนี่ยได้เดินตามขั้นตอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมฮึ
ครับ
นะครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประกาศอย่างเป็นทางการ
ครับ
นะครับคราวนี้ถ้าเราไปอ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยครับว่าภายหลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่สำคัญก็คือว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องนำรัฐมนตรีใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ ไม่มีผู้ใดทำแทนนายกรัฐมนตรีได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้านะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ครับ
แล้วช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันพอดี
ครับ
อืม
นะครับปัญหาก็คือรัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่ก็จะ ปฏิบัติงานไม่ได้
ไม่ได้อืม
นะครับขณะเดียวกันท่านนายกถ้าถูกพักงานนะครับก็ทำหน้าที่ไม่ได้
ครับ
โอ้สูญญากาศสิครับอย่างงี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเมือง จะสูญญากาศถูกต้องครับ
โอ้
แต่ยัง
ครับ
และเพ
เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันนะอาจารย์
ราะกฎกติกานี้แหละครับถูกฮะเพราะกฎกติกานี้แหละครับที่ผมบอกว่า ผมมั่นใจว่าวันที่1เนี่ยนะครับจะยังไม่มีคำสั่งให้ท่านนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่แน่นอน
อืม อ
นะครับ
อืมไม่งั้น
ืม
จะเป็นลักษณะเดียวกับกรณี
ไม่งั้นประเทศเดินไม่ได้ครับ
มันจะเป็นกรณีเดียวกับคุณภูมิธรรมกับคุณทวี
ครับ
นะครับก็คือศาลยังไม่ได้มีคำสั่งให้หยุดในตอนแรก
ครับ
นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็ได้เห็นแล้วว่าศาลก็มีคำสั่งให้คุณทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะครับคือผมถึงเรียนว่า บ้านเมืองเราเดินมาตามคันลองเราจะรักเราจะชอบเนี่ยมันมีกระบวนการประชาธิปไตยตรวจสอบเดินหน้าได้แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องระมัดระวังก็คือว่าเงื่อนไขต่างๆที่ทำให้มันเกิดภาวะการสูญญากาศในทางการเมือง
อือฮึ ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่านะครับผมคิดว่าและคาดว่า
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็คงเล็งเห็นนะครับกติกานะครับบทบัญญัติตรงนี้
อะฮะ
นะครับเพราะนั้นผมก็เลยฟันธงนะครับกับพี่ณรงค์กับคุณอาทิตย์ก่อนว่าวันที่1เนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะยังไม่มีคำสั่งให้นายกนายน้อยหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
ครับ
นะครับแต่จะรับ
ครับ
คดีไว้พิจารณาแน่นอนเพราะว่า ในตัวคดีเนี่ยนะครับสวเขายื่นมาตามช่องทางที่ถูกต้อง
ครับ
ครับ
นะครับเขาลงชื่อกันครบลายเซ็นถูกต้องยื่น
ครับ
อืม
ผ่านประธานวุฒิ ทำหนังสือมา
อืม
พูดง่ายๆว่าองค์ประกอบในการยื่น
ครบ
ตามรัฐธรรมนูญมันครบเพราะนั้นศาลไม่มีสิทธิปฏิเสธ
อืม อืม
นะครับแต่เรื่องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมก็เลยเอาบทบัญญัตินะครับเอากฎกติกานะครับที่ทุกคนก็รู้และเข้าใจแล้วก็อ่านผ่านตาแต่อาจจะมองข้ามไปหรือหลงลืมไป
เออๆๆๆ
นะครับ
อ๋อเห็นภาพเลยครับอาจารย์
เอามาฟันธงเลยว่าวันที่1เนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ก็คงจะยังไม่มีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ได้การันตีว่าโอกาสต่อไปจะไม่ถูกสั่งหยุด นะครับเพราะกรณีของคุณทวีศาลท่านก็ทำให้เห็นแล้วว่า
อืม
ครับ
วันที่รับเป็นคดีท่านยังไม่สั่งหยุดแต่ต่อมานะครับมีข้อมูลเพิ่ม
ครับ
นะครับเกิดประเด็นนะครับร้องเรียนเพิ่มว่าเกิดความเสียหายเกิดความไม่เป็นธรรมอย่างไรอย่างนี้ศาลท่านก็สั่งหยุด
โอ้
อืม
ไม่งั้นมันเป็น deadlock แล้วรัฐมนตรีทำงานไม่ได้เนี่ยบ้านเมืองเสียหายเลยนะฮะมันเดินไปไหน
ครับ คือผมอยากจะแยกเรื่องนะครับว่า เราเนี่ยนะครับมีความรู้สึก กับนายกนายน้อยว่าท่านไม่มีศักยภาพความเป็นผู้นำเหลือ
ครับ
ครับ
แต่ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเอามาใช้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้มันเกิดภาวะสูญญากาศ
อืม
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราผ่านการถอดบทเรียนในเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้ว
ครับ
อืม
นะครับในเมื่อวันนี้กระบวนการประชาธิปไตยมันยังทำงานได้เนี่ยเราจะต้องสนับสนุนส่งเสริมให้กระบวนการนี้เดินหน้า
ครับ อะฮะ
อืม
นะครับแล้วใครที่เป็นกองแช่งนายกนายน้อยก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะครับเพราะว่ากรณีคุณทวีเนี่ยนะครับก็สุดท้ายก็โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ดี
อืม
นะครับเพียงแต่ด้วยขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันมาเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกัน
อืม
อะฮะ
นะครับ
ผมถามอาจารย์อย่างนี้ฮะถ้าเรียกร้องนายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วเลือกนายกคนใหม่ก็ยังเป็นคนของพรรคเพื่อไทยอยู่ดีไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ฮะแล้วปัญหามันจะจบเหรอครับและผู้ชุมนุมเขาจะ
ครับ ครับ ครับ
เดินหน้ายินยอมให้รัฐบาลเพื่อไทยบริหารต่อเหรอครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่านะครับถ้าเป็นกรณีของคุณชัยเกษมเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
เรา ทั้งสังคมก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า ไม่เหมาะไม่ควร
อืม
นะครับแต่ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเขาจะยืนยันนะครับก็ต้องว่ากันไปตามระบบ
ครับ อือฮึ
แล้วเราก็ต้องไปลงโทษเขานะครับในการเลือกตั้งหรือไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม ครับ
นะครับหรือพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
อืม
แตกกันเองจนนำไปสู่ภาวะซึ่งรัฐบาลคุณชัยเกษมคุมเสียงไม่ได้
ครับ
ครับ
ก็คิดดูครับขนาดวันนี้คุณชัยเกษมยังไม่ทันเข้ามาเลยนายกนายน้อยก็คนเดิมแท้ๆรัฐบาลยังไม่กล้าเอาพรบคาสิโนเข้าสภาเลย
อืม
นะฮะแล้วผมก็เคยเรียนแล้วนะครับว่าเกมดูดอย่านึกว่านายใหญ่ดูดเป็นคนเดียว
อืม
ครับ
ครูใหญ่เนี่ยดูดมาก่อนนายใหญ่ซะอีก
ครูใหญ่ก็เป็น
เออๆๆๆ
อืม
นะครับแล้วเราลองคิดดูนะครับถ้ามีกฎหมายสำคัญ
ครับ
เข้าสภาหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเปิดอภิปรายได้นะ
ครับ ครับ
ถึงเวลาลงมติเนี่ย
โอ้โฮเสียวสันหลังเลยนะครับ
มีสส สีแดงเนี่ยนะครับพรรคนายใหญ่เนี่ย
ครับ
ปวดท้องเป็นไข้ติดงานศพงานแต่งของหัวคะแนนมาโหวตไม่ได้เนี่ยนะครับหายไป10
อื ม
เสียงเนี่ยจะบันเทิงขนาดไหน
อืม
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวะตอนนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่ารัฐบาลเองก็มีความเสี่ยงที่จะอยู่ไม่ได้ตามกระบวนการอยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนเรื่องการชุมนุมแสดงความคิดเห็นนั่นผมคิดว่าเราทำได้เต็มที่
ครับ
แล้วผมก็ชื่นชมนะครับการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นการชุมนุมกันโดยสงบจริงๆ
ครับ โอ้เรียบร้อยดีครับครับ
อืม
ชื่นชมทั้งผู้ชุมนุมแล้วก็ชื่นชมทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่านะครับถ้าถามว่ามันจะยกระดับขึ้นมาขับไล่รัฐบาลสำเร็จไหมผมก็เรียนฟันธงตรงๆว่ายังไม่สำเร็จครับผม
อาฮะ
อืมอืม
โอ้อาจารย์ครับ
ครับผม
การปรับครมการเรียกร้องขอเก้าอี้เนี่ยดูเหมือนในส่วนของพรรคเพื่อไทยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในการต่อรองพรรคร่วมเลยนะครับเพราะว่าเขาอยากจะได้อะไรจำเป็นต้องให้เขาเหรอครับอาจารย์
ครับ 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 ผมกลับคิดว่ารอบนี้เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับไม่ได้ให้อะไรกับพรรคร่วมเท่าไหร่นะ
ครับ
อย่างกรณีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ตอบโจทย์เรื่องกลุ่มทุนที่ย้ายค่ายเปลี่ยนโปรมาจากทุนเดิมของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ครับ
นะครับก็มากระทรวงพาณิชย์นะครับ
อืม
เพื่อไทยก็ได้กำไรจากกระทรวง
มาไทย
มหาดไทย
อะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็กระทรวงแรงงาน
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นปรับครม.รอบนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ขาดทุนหรอกครับเพียงแต่ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วแม้ว่าผมฟันธงมาแล้วว่าวันที่1เนี่ย จะไม่มีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่แน่นอนแต่
ครับ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่า นะครับโอกาสต่อไปจะไม่มีคำสั่งแบบนั้น
อืม
นะครับเพราะว่ากรณีของคุณทวีก็ศาลท่านก็ทำให้เห็นแล้วนะครับ
อืมอืม ครับ
ครับ
ว่าไปสั่งเพิ่มได้ทีหลัง นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเกมในสภาสสทั้งสองฝ่ายก็เสียงปริ่มน้ำกันเขย่งกัน
อืม
อืมอืมอืม
ไม่เกิน20เสียงไม่เกิน10เสียงเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
มาถ้าวันที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะหายใจโล่งคอเนี่ยเปราะต่อไปก็คือการยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจารย์มองว่าพรรคประชาชนเขาจะเอาด้วยกับภูมิใจไทยไหมฮะ
ครับ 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 ใช่ ครับ ครับคือพรรคประชาชนถ้า ไม่เอาด้วยเนี่ยก็เสียรังวัดในทางการเมืองนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยของประเทศ
ครับ
ครับ
นะครับถ้าพรรคประชาชนเห็นว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เล็กน้อยเนี่ยผมคิดว่า คะแนนความนิยมของพรรคประชาชนอันเนื่องจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้คุณเท้งมีราศีนายกขึ้นมาทันทีเนี่ย
อืม
นะครับก็อาจจะไม่ได้คงอยู่ตลอดไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเราอาจจะเห็นคะแนนลุงตู่เพิ่มขึ้นอีกก็ได้เราอาจจะเห็นคะแนนคุณอนุทินเพิ่มขึ้นอีกก็ได้
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้
อืม
นะครับ
อาจารย์เพราะว่าเพิ่งอภิปรายไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา2-3
ครับ
เดือนเองมันจะมีข้อมูลอะไรใหม่นอกเหนือจากคลิปล่ะครับ
ครับ ผมคิดว่าของแบบนี้เนี่ยมัน ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไร แตกต่างไปจากเดิมหรอกครับ
ครับ
ครับ
นะครับกรณีคลิปเนี่ยเอามาเรียบเรียงให้มันเป็นระบบแล้วก็ชี้ประเด็นไปเลย
อืม
อืม
นะครับว่าในความ วุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าความผิดพลาดของท่านนายกนายน้อย
ครับ
ครับ
เช่นบอกว่ามีกฎมีเกณฑ์เรื่องของการโทรศัพท์คุยส่วนตัวแต่อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยต้องมีการจดบันทึกก็เอาระเบียบ ของทางราชการมากางเลยนะครับมันจะได้เห็นเลยว่านายกนายน้อยไม่ได้ทำแบบนี้
ครับ แหกกฎขนาดไหนนะฮะ
อืม
นะครับ
อ่าฮะ
ถูกครับแล้วผมก็เรียนยืนยันว่าถ้าอยากรู้ว่าใครอยู่กับนายกนายน้อยเนี่ย ก็ให้ไปถามกับคุณภูมิธรรมกับคุณหมอพรหมินทร์เลขานายกสองคนนี้รู้ครับ
อืม
ครับ
อืม
นะครับสองคนนี้รู้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันเป็นกระบวนการการตรวจสอบทางของรัฐสภาใน
ครับ
ครับ
กระบวนการปกติ แล้วในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าการตรวจสอบในทาง
อืม
องค์กรอิสระปปช.หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปแต่การตรวจสอบทางการเมืองผ่านสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
หรือวุฒิสภาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
อืมอืมอืม
จำเป็น
ครับ
อ่าฮะ
นะครับ
แต่
เพราะว่าพรรคประชาชนเขาบอกว่าแหม
เออ
ครับ
จะยิงกระสุนแต่ละนัดแต่มันต้องมันตรงเป้าแล้วให้มันได้ผลแบบถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ ครับ
อืม
ยิงแล้วมันมีโอกาสครั้งเดียวอะฮะ
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ยิงมาแล้วเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่าล่ะ
อืมแต่รอบนี้
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ
มีภูมิใจไทยเข้าไปช่วยนะอาจารย์
ก็ภูมิใจไทยเขาเห็นว่าประเด็นนี้มันยิงตรงเป้าแล้วมันได้ผลไงฮะ
ครับ
อืม
เพราะนั้นพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็จะผูกใจกันไว้หลังการเลือกตั้ง เผื่อจะได้เจรจาจัดตั้งรัฐบาลกันได้จะมีปัญหาอะไรนะครับ
อื
อื
ม
ม
ครับผม
ครับครับแม้
ครับ
ถ้าอนาคต เจรจาตั้งรัฐบาลกันได้จะมีปัญหาอะไรมันต้องย้อนกลับไปอีกจุดยืนเดิมที่อดีตนายกทักษิณกลับเข้ามาว่ามีดีลอะไรพิเศษเพราะเรากลัวสีส้มเราจะต้องมาจับมือกันจน
ครับ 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 ครับผม ฮะ ครับ ครับ
ตั้งรัฐบาลไอ้ดีลตรงนี้มันหายไปแล้วเหรอครับอาจารย์
ครับ คือเงื่อนไขเรื่อง112มันจบไปแล้วนะฮะ
อ่า
นะครับแล้วพรรคที่ประกาศเรื่องนี้เองก็คือคุณอนุทินเอง
ครับ
ครับ
นะครับแล้วในเอกสารของพรรคของพรรคประชาชนไม่ว่าจะในเว็บไซต์หรือนโยบายที่ไปจดกับกกต.ก็ไม่มีเรื่องนี้ครับ เพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับต้องเรียนว่านโยบายหรือข้อจำกัดเรื่อง112เนี่ยมันจบแล้ว
ครับ
อืม
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็วางหลักเกณฑ์เรื่องนี้ไว้รัดกุมหมดแล้วไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับ
ครับ
นะครับมันไม่มีอะไรที่จะต้องมาเป็นเงื่อนไขใดๆของพรรคการเมืองอีกแล้ว
อ่
อืม
ซึ่งคนที่ยืนยันเรื่องนี้ก็คือคุณอนุทิน
า คุณอนุทินเอง
อืม
นะครับถูกต้องครับไม่ใช่ผมนะครับ
อ๋อฮะ ครับชัดเจนครับอาจารย์ฮะขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะครับ